สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ เก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพาพี่น้องซี่ครับผมตามต่อแนวทางตัวเลขเด็ดตัวเลขดังครับพี่น้องเนาะงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมหกสิบหกครับผมครับ คลิปนี้ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขของเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้เด้อครับผมครับ เก่ามาเชียร์ก็จะพาพี่น้องซี่มาอ่า ขอพรนำองค์พระพิฆเนศนี่แหละครับผมครับมื้อนี้ก็ ขึ้นถวายผลไม้ครับผมน้ำกับผลไม้ แด่องค์พระพิฆเนศเด้อครับผมพร้อมกับจุดธูปพร้อมครับพี่น้องเนาะครับจุดธูปพร้อม ครับพิเศษให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ แนวทางตัวเลขครับ เอางวดที่ผ่านมาเด้อครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาครับ เด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นให้เด่นบนกันล่างก็คือเก้าศูนย์หนึ่งครับผม เก้าศูนย์หนึ่งครับ เลขกะเข้าที่เก้าศูนย์เลยครับผมกอดข้อกัน หนึ่งผลล่วงลางครับพี่น้องเนาะกันล่างก็หนึ่งล่วงลางพร้อมครับผม เด่นเดินดีครับ กับเข้าที่สิบเก้างวดแล้วครับผมนี่คือเข้างวดที่สิบเก้าแล้ว ครับงวดต่อไปก็คืองวดที่ยี่สิบครับ งวดที่ยี่สิบ นี่แหละครับ งวดที่ผ่านมาได้ครับพี่น้องเด่นบนกันล่างเก้าศูนย์หนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็รอคอยครับผมว่า ตัวเด่นของเพิ่นจะเป็นตัวใดครับพี่น้องครับ เอาก็มีพิเศษให้ครับผม เลขธูปครับพี่น้องเนาะขององค์พระพิฆเนศครับผม จุด ตัวแรกมาแปดได้ครับผม ตัวแรกครับมาแปดครับผมล่างๆ ครับ ตัวแรกมาแปดครับพี่น้อง เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลข เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบหกครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผม เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งแนวทาง เด่นบนกันล่างให้ครับผม ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจครับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับมาเบิ่งกันเลยครับผม งวดวันที่หนึ่งธันวาคมครับ เด่นบนกันล่างครับพี่น้อง แปดเก้าศูนย์ครับแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ นี่แหละครับผม แปดเก้าศูนย์ ครับ เด่นบนกันล่าง เดินดียี่สิบงวดครับผม ครับ แปดเก้าศูนย์ครับพี่น้องเนาะครับติดไว้นำครับงวดว่างหันได้เก้าศูนย์หนึ่งครับ เอาก็ไปชนกับเลขธูปพี่เด้อครับพี่น้องครับเลขธูปเพิ่นก็มาแล้วแปดครับผม ครับ เลขธูป แปดมาแล้วครับพี่น้อง ของเด่นเดินดีเพิ่นก็ได้แปดเก้าศูนย์ครับ กอดข้อกันเลยครับพี่น้องงวดว่าหัน นี่ครับ เอาจะค่อยมาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องเนาะ เลขธูปครับผม เลขธูปเดี๋ยวมา ตามต่อให้พี่น้องซี่ครับ เข้ากะแล้วแล้วครับผม เกี่ยวเข่าแล้วแล้วครับพี่น้อง ครับ กะรถก็ใช้เวลาสองมือไปแล้วครับผมเฟี้ยงติดครับเฟี้ยงติดรถครับ สำเร็จลุล่วงไปโดยดีกะ ตากอยู่ครับผมตอนนี้ตากอยู่แล้วก็น่าจะเก็บอาจจะเป็นมื้อครับผมได้ยินข่าวว่า ผลอาจจะมาครับผม เอาครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะแนวทางเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผมเด่นบนกันล่างงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพร้อมกับเลขธูปพระพิฆเนศ ตัวที่สองครับผมครับตัวแรกแปดชนกันแล้วครับผมแปดชนกันแล้วครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับผม เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับผม ครับเด่นบนกันล่าง แปดเก้าศูนย์ครับผม ยี่สิบงวดยังไม่หลุดครับผมพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็รอคอยอยู่ครับ เอา เลขธูปครับผมตัวที่สองครับพี่น้องเนาะตัวที่สอง โอ้ มันแปดคือเก่าแล้วพี่น้อง แปดสองตัว ครับ แปดแปดครับพี่น้องเนาะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สามเด้อครับผมครับ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเก่า เก่าชนกันอีก เบิ่งดีๆก็จะเป็นแปดเด้อครับพี่น้อง ครับนี่ครับเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับผมเป็นแนวทางเบิ่ง ครับ ได้แปดครับผม แปดสองตัวแล้ว มาเบิ่งตัวที่สามครับผม ครับ นี่ครับผม เบิ่งจังเหนือคือเลขเก้าแต่ว่าน่าจะเป็นเลขแปดนะครับพี่น้อง ครับ รุ่นตัวที่สามครับผม เลขออกมาเบิ้ลแล้วครับพี่น้องเลขถูกแปดแปดครับผม เหลืออีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับ เอาชมบรรยากาศทองทุ่งต่อครับผม ตอนนี้ก็ มี อ่า การขุดปูแล้วครับพี่น้องเนาะครับบางหันก็เห็นผู้เฒ่าเพิ่นมาหาขุดปูอยู่ไม่ใหญ่ก็ขุดได้อยู่ครับผมได้ หลายอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นว่าเจนจิอ๋อสู้กินอยู่ครับ ครับปูก็มา ปูอยู่หมู่นี้หลายหลายได้อครับผมครับอยู่หน้าน้ำเชี่ยนี่ ครับ เอาจะค่อยมาลุ้นกันอีกครับพี่น้องเนาะตัวเลขครับ เลขธูปครับพี่น้องเนาะพร้อมกับเลขของ เอฟ ซี เดินดีเนี่ยแหละครับผมครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ ได้เก้า อ๋อได้แปด แปดหนึ่งกับแปดเก้าหนึ่งได้ครับผมตัวกลางอีกครับไข่ครับค่าอยู่ครับพี่น้องเนาะครับก็มาเชียร์กันเลยมาเขียนให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นกันชัดครับ เนี่ยครับพี่น้อง ครับ เด่นเดินดีเพิ่นก็ได้แปดเก้าศูนย์นะครับผมครับ ครับมื้อนี้จุดธูปขอกับองค์พระพิฆเนศพอดีครับพี่น้องเนาะแนวทาง ได้แปดแปดหนึ่งกับแปดเก้าหนึ่งเลยล่ะครับพี่น้องครับ เอาพิจารณาเบิ่งครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน ครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบหกครับสำหรับแนวทางตัวเลขที่ นำเชียร์เก่ามาเชียร์ ได้นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอให้ เป็นโชคเป็นลาภกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นำเสนอมากกับขอให้ถูก เต็มๆครับพี่น้องเนาะทั้งบนทั้งล่างสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ